สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมแสบคนนครนะครับ ก็จะมีพระมาชมกันเกือบทุกทุกวันนะครับ วันนี้เรามีพระทั้งหมด สาม รายการด้วยกันนะครับ ก็ทั้ง สาม รายการในเลี่ยมทองหมดเลยนะครับ เป็นพระที่นิยมนะครับ แล้วก็เนื้อสวยมากนะครับ ก่อนที่จะมาชมพระกันนะครับ เรามารู้ช่องทางในการติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าสนใจพระนะครับ จะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างนะครับ เรามีทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกคือติดต่อผ่านช่องทางไลน์นะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับ คุณลูกค้าสามารถที่สแกน คิว อาร์ Code เป็นเพื่อนกันในไลน์ได้นะครับ ช่องทางที่สองคือติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด นะครับ ช่องทางที่สามคือติดต่อผ่าน Facebook นะครับ ก็ Facebook ชื่อแสบคนนครนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาดูพระนะครับ มีทั้งหมด สาม รายการด้วยกันครับ มีอะไรบ้าง เลี่ยมกรอบทองทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีงาแกะนะครับ งาช้างแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ เลี่ยมทองนะครับ รายการที่สองก็จะเป็นลูกอมผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นี่ก็จะมีจีวรของหลวงปู่ทิมด้วยนะครับ เลี่ยมทองนะครับ องค์ที่สามคือจะเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อเงินนะครับ อาจารย์ชุ่มนะครับ เลี่ยมทองนะครับ นี่ฮะ เอามาดูรายการแรกก่อนนะครับ รายการแรกก่อน ก็จะเป็นนางกวักงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่เลี่ยมทองเก่าสวยมากเลยครับคุณลูกค้า นี่นางกวักองค์นี้น่าจะเป็นยุคต้นๆนะครับ ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ในขณะที่ผมไลฟ์สดไปนะครับ ขนลุกไปนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับคุณลูกค้า เป็นนางกวักของหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ อยากจะบูชานะครับ ก็ติดต่อแสบคนนครได้นะครับ ดูให้ชอบก่อน ดูให้ใช่นะครับ ทักทายสอบถามกันเข้ามานะครับ นางกวักองค์นี้สวยมากครับคุณลูกค้า เนื้อเก่ามากครับ นี่มาดูด้านหลังหน่อยนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยจานของหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับคุณลูกค้า นี่ฮะ มีรอยจานด้วยนะครับ งางาเก่านะครับ เก่ามากครับคุณลูกค้า นี่ฮะ ความสวยนะครับ น่าจะเป็นงายุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ งาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ กรอบนี้จะเป็นกรอบทองนะครับคุณลูกค้านะครับ ส่วนห่วงนี้ไม่ใช่กรอบทอง ไม่ใช่ห่วงทองครับนะ อันนี้บอกให้ทราบก่อนนะครับ นี่สวยจริงๆนะครับ ดูอีกทีนะครับ ก่อนที่จะผ่านไปรายการที่สองนะครับ นี่ฮะดูให้ชอบครับคุณลูกค้าสวยจริงๆครับ เป็นงางาแท้นะครับ นี่งาแท้ครับ นะ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ทักทายกันเข้ามานะครับ มาดูรายการที่สองนะครับนี่เป็นรายการของลูกอมพงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับข้างหลังก็จะเป็น มีจีวรของหลวงปู่ด้วยนะครับ นะมาดูเนื้อกันหน่อย นี่คุณลูกค้าครับ เนื้อเก่ามากครับหายากนะครับ หายากนะครับ ลูกอมของหลวงปู่นี่หายากนะ ท่านใดที่สนใจนะครับทักทายแสบคนนครมานะครับนี่ นี่ได้ครบมวลสารครบเลยนะครับ นี่ฮะ ดูให้ชอบนะครับดูให้ใช่นะครับทักทายแสบคนนครมานะครับ นี่ลูกอมนะครับมวลสารสวยมากนะครับ นี่ท่านใดที่ชื่นชอบก็ นะทักทายแสบคนนครมานะครับ รายการที่สามนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพระอาจารย์ชุ่มนะครับเลี่ยมทอง นะฮะ มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อเงินนะครับ สวยครับเนื้อสวยมากครับคุณลูกค้า นี่ หลวงพ่อเงินพระอาจารย์ชุ่มนะครับ นี่ฮะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็ สอบถามกันเข้ามาได้เข้ามาได้นะครับนะ ก็จะมีช่องทางอยู่สามช่องทางด้วยกันนะครับ นะดูให้ชอบก่อนดูให้ใช่นะครับก็ทักทายแสบคนนครมานะครับ นะวันนี้มีทั้งหมดสามรายการนะครับน่าจะโดนใจใคร หลายๆคนนะคะ นะครับน่าจะโดนใจหลายๆคนนะครับ นะก็ติดต่อมาได้นะครับนะ สนใจรายการไหนนะครับถูกใจรายการไหนนะครับก็ติดต่อแสบคนนครมานะครับ วันนี้ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่คอยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ นะ วันนี้แสบคนนครต้องขอขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ